สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เมื่อกี้นะคะชาร์จแบตนะคะใกล้จะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นตัวอื่นเพิ่มอีกนะคะ ก็ตัวยกหน้าของเรานะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ ใช้เครื่องนะคะ ตัวนี้ก็ เครื่องยกหน้านะคะ คุณน้องสาวตาบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณหมอหน้าปังมากขอบคุณนะคะ หน้าคุณหมอปังมากๆ ขอบคุณค่ะคนไข้ ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นเครื่องยกกระชับค่ะ เมื่อกี้มีคนถามเรื่องยกกระชับ ตัวนี้ 3,290 บาทนะคะ หมอก็แถมเซรั่มให้ด้วยนะคะ 1 ขวด แล้วก็แถมสบู่หน้าใสให้อีก 1 ขวดนะคะ ช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็กดปุ่มนะคะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องมันก็จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้านะคะ แล้วเราก็ใช้เครื่องเนี่ยยกเลยนะคะ หน้าแล้วก็ยกเบาๆ แค่นี้นะคะ หน้ามันก็จะยกแล้วก็ขาวใสขึ้นด้วย ทำแค่นี้เองนะคะ หลังจากที่เราทาเซรั่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มยกหน้าได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอทำแล้วหน้ามันก็จะยกขึ้น มันก็จะค่อยๆยกขึ้นนะคะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยมันจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย ตัวนี้มันต่างจากเครื่องที่ขายตาม Lazada กับ Shopee ยังไงนะคะ ก็คือเครื่องจะเป็นเครื่องตัวใหญ่ค่ะ เป็น machine ที่ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เห็นผลในการรักษานะคะ ที่ชัดเจนกว่า ดูจากหน้าหมอเป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ราคาเครื่องก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ใช้ได้ยาวนาน เครื่องจะมีมอเตอร์ตัวใหญ่กำลังเครื่อง ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็น machine ตัวใหญ่กว่านะคะ พอทำเสร็จไปแล้ว1ข้างหน้าก็จะดูยกกระชับมากขึ้นนะคะเราก็ทำหน้าผากด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแจกรางวัลนะคะสำหรับสมาชิกนะคะที่กดแชร์นะคะเหมือนเดิมค่ะ4แชร์นะคะแชร์สาธารณะหรือแชร์กลุ่มก็ได้นะคะรวมกันทั้งหมด4ครั้งเดี๋ยวจะสุ่มให้รางวัลนะคะ ให้วันนี้นะคะให้2รางวัลนะคะ ให้เป็นฉีดสเต็มเซลล์นะคะท่านละ1เข็มนะคะ เห็นไหมคะ สำหรับสมาชิกที่จะร่วมเล่นเกมรับรางวัลนะคะก็กดแชร์นะคะแชร์กลุ่มหรือแชร์สาธารณะก็ได้นะคะรวมกัน4แชร์นะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าก็จะยกขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะหน้าก็เริ่มดูกระชับ firm ขึ้น1ข้างที่เราทำไปแล้วนะคะ เครื่องนี้ช่วยได้ค่ะคุณปอมมี่ น้อยละมุนนะคะ ถามว่าแก้มห้อยค่ะไม่อยากมาคลินิกตัวนี้นะคะเครื่องตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยคนไข้ที่ซื้อไปชอบทุกคนนะคะ เครื่องตัวนี้ขายดีนะคะก็จะไม่เหมือนใน Lazada กับไม่เหมือนใน Shopee นะคะเพราะว่าเครื่องเราอะตัว machine เราตัวใหญ่กว่าเห็นผลชัดเจนกว่านะคะ ทีนี้เราจะมาทำอีกข้างหนึ่งตามไปนะคะ สั่งซื้อได้ใน inbox นะคะแล้วก็ช่วงโควิดนะคะหมอจะมีแถมเซรั่มให้เพื่อนๆด้วย1ขวดนะคะแล้วก็ แถมสบู่หน้าใสให้ด้วยอีก1ขวด ดูแลกันเต็มที่นะคะ คนไข้ก็สวยที่บ้านได้เลยนะคะสวัสดีคุณพัชรีค่ะคุณสุมิตาแชร์แล้วนะคะเวลาแชร์แล้วมันจะขึ้นรูปว่าแชร์นะคะทีนี้เดี๋ยวหมอจะสุ่มให้รางวัลนะคะ เดี๋ยวจะให้รางวัลนะคะก็ฉีดสเต็มเซลล์ฟรี1เข็มค่ะ2รางวัลนะคะ ก็คือให้2ท่านนะคะ คุณปอมมี่นะคะก็เอาเครื่องไปช่วยค่ะคนไข้ ดูคุณหมอแล้วมีกำลังใจอยากสวยเลยใช่ไหมคะคุณพัชรี เห็นไหมคะหมอไม่มีคำว่าท้อแท้นะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องสวยสักวันหนึ่งนะคะคนไข้ คนไข้เคยเห็นหมอตอนอ้วนใช่ไหมคะ น้ำหนักหมอลดไป30กิโลนะคะแล้วก็เคยเห็นหน้าหมอในอดีตชาติใช่ไหมคะ หมอโพสต์ลงไปบ่อยนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนไข้ของหมอทุกคนนะคะว่าอย่าเครียดอย่าท้อแท้นะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยขึ้นมาได้เองนะคะ <laughs> คนไข้ขำนะคะ บอกว่าหมอฮาอีกแล้วนะคะ บอกว่ามันต้องมีวันที่เราสวยสักวันนะคะ พอหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ เรากด stop ค่ะ แล้วก็กดปิดเครื่องที่ปุ่มสีแดงกดคาไว้นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ 3,290 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยกกระชับใบหน้าค่ะสำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ ก็ทัก inbox เข้ามาพบหมอได้ คุณออกกี้แคทบอกว่าหน้าหมอเป๊ะมากนะคะ อันนี้เพิ่งจัดชุดใหญ่ไปอีกรอบนะคะ จัดเดือนละครั้งเลยนะคะ ก็ เซตแรกเนี่ยมันก็หลายเซตแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่เซตแรกนะ แต่ล่าสุดนะคะที่เพิ่งทำก็มีการร้อยไหมค่ะ ยกกระชับใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เติมเต็มร่องแก้มร่องน้ำหมาก ยกหน้าแก้มแล้วก็เติมใต้ตา แล้วก็ฉีดโบท็อกเก็บกรอบหน้า เขาเรียกว่าเป็น lifting นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูรูป before กับ after หมอนะคะ ปกติก็โพสตลอดนะคะ อ่ะ สำหรับสมาชิกนะคะที่ต้องการปรับรูปหน้านะคะ หรือว่าให้หมอดูแลเนี่ยก็ทัก inbox นัดคิวหมอได้นะคะ โปรโมชั่นราคาพิเศษมีให้คนไข้อยู่แล้วนะคะ ปกติคนไข้ที่มีงบจำกัดหมอก็ดูแลให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะมาที่นี่ ทีนี้ใครที่อ้วนค่ะ ใครที่อยากหน้ายกนะคะ ไม่ต้องเข้ามาที่คลินิกสั่งเครื่องได้นะคะ 3,290 บาทนะคะ หมอส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ให้เซรั่มเพื่อนๆฟรีด้วยนะคะ 1 ขวดขวดใหญ่นะคะ แล้วก็ให้สบู่หน้าใสฟรีด้วยนะคะ รับค่ะคุณอมมาราวดี ที่นี่รับรักษาผิวหน้าติดสารสเตียรอยด์รับรักษานะคะ คนไข้รักษาได้ไม่ต้องเครียดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อสำหรับใครที่อ้วนค่ะ ตอนนี้ใครที่อ้วนนะคะ เราก็มีตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ของ Slim Code นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ริ้วรอยห่างตาช่วยได้ด้วยค่ะ คุณเมย์นะคะ คุณเมย์ช่วยได้ค่ะ ตัวเครื่องค่อนข้างดีนะคะ จะไม่เหมือนใน Shopee หรือใน Lazada นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเครื่องจะตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ใช้ได้2ด้านด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยกกระชับพร้อมกับผลักวิตามินเข้าผิวในชั้นลึกด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักค่ะ ใครที่อ้วนนะคะ ตัวนี้กินได้ 15 วันนะคะ ราคาพิเศษแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกินก่อนนอนนะคะ เป็นสารสกัดจากพืชค่ะ ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ เมื่อลำไส้เราทำงานดีขึ้นเนี่ย การลดน้ำหนักก็จะเป็นไปได้ดีขึ้นนะคะ สามารถกินคู่กันได้นะคะ ชุดหนึ่งแค่1,000 เดียว นี่นะคะ แล้วก็ มีโปรอีกแล้วนะคะ ใครที่ผิวคล้ำหมองคล้ำนะคะ ก็มีโปรนะคะ เป็นวิตามินกินบำรุงผิวนะคะ ก็ 500 บาทเหมือนกัน ตอนนี้โปรทุกตัว 500 บาทหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อเสร็จแล้วเราจะแถมนะคะ แถมสบู่หน้าใสให้กับคนไข้ด้วยนะคะ ผอมแล้วก็ขาวใสด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของใต้ตาดำหมองคล้ำหรือผิวแห้งกร้านนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ 7,999 บาทนะคะ นี่นะคะ ของแท้ต้องมีฮอโลแกรมสีรุ้ง นี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเรสเทเลนค่ะ 7,999 บาทเท่านั้นนะคะโปรเยอะนะคะ เพื่อนๆอยากได้เครื่องไปใช้ที่บ้าน หรือว่าอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ให้หมอดูแลให้ดีค่ะ ซาวเสียงนะคะ ซาวเสียงหมอจะได้ช่วยดูแลนะคะ ตัวริ้วรอยที่หางตาคนไข้ใช้เครื่องนี้นะคะ ก็ เน้นบริเวณช่วงหางตา มันทำได้ทั้งหน้านะคะ นอกจากจะทำแค่หางตาแล้วเนี่ย คนไข้ทำที่หน้าผากหว่างคิ้วยกแก้ม ร่องแก้ม ร่องอะไรได้หมดเลย คนไข้ที่เอาไปใช้นะคะ บอกว่าดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการมาฉีดหน้าลงไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องใหญ่ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเครื่องที่ขายตาม Lazada กับ Shopee นะคะ อันนี้บอกก่อน แตกต่างกันชัดเจนนะคะ แล้วก็ติดตามอทิตาคลินิกฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีบริการตรวจ เขาเรียกว่าตรวจเบื้องต้นนะคะสำหรับ เขาเรียกตรวจโควิดเบื้องต้นให้กับสมาชิกด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมารับบริการได้ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะ ฟิลเลอร์เรามีนิวลามิด 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ หน้าเป็นฝ้าฮอร์โมนเรามีเซรั่มด้วย คนไข้สนใจเอาเซรั่มไปใช้ที่บ้านด้วยไหมคะ เรามีเซรั่มด้วยนะคะ แล้วเราก็มีตัวเครื่อง ใช้เครื่องได้หรือว่าจะใช้เป็นตัวหน้ากากเลเซอร์ก็ได้นะคะ หน้ากากเลเซอร์ก็จะถูกกว่า 2,500 บาทนะคะ คนที่เป็นฝ้าค่ะ ก็ใช้ยาทาฝ้าแล้วก็ใส่หน้ากากเลเซอร์ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเครื่องตัวนี้ก็ได้ เพราะเครื่องตัวนี้จะช่วยเรื่องของยกกระชับแล้วก็ลดฝ้าไปในทีเดียวกันเลยนะคะ มีใครอยากได้โปรอะไรอีกบ้างนะคะ ฟิลเลอร์นิวลามิด 4,000 นะคะ 3 cc 10,000 บาทค่ะ พี่หวานหน้ากากเราชาร์จแบตเต็มหรือยังนะเดี๋ยวเรามาให้คนไข้ดูหน่อย เดี๋ยวหมอเปิดหน้ากากเลเซอร์ให้ดูก่อนนะคะเมื่อเช้านี้มัน ยังไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ ใช่แบตหยิบเอาตัวที่ชาร์จแบตแล้วนะ นี่ติดแล้วนะคะ ตัวหน้ากากนะคะก็ ใส่นะคะ เห็นไหมคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะคะ จะมีทั้งหมด7สีนะคะ แสงตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดนะคะ สั่งชุดลดน้ำหนักนะคะ คนที่สั่งของเดี๋ยวหมอทักหาใน inbox นะคะ ตัวเซ็ตชุดลดน้ำหนักนะคะจะฟรีสบู่1ขวดด้วยนะคะจะเป็นสบู่หน้าใสค่ะ หมอทักหาพี่แล้วนะคะพี่ปานิสลานะคะหมอทักหาในช่อง เขาเรียกว่าช่องข้อความแชทนะคะแชทส่วนตัวนะคะ คุณอัญชลีนะคะก็ถามว่า ตัวครีมที่หมอใช้ใช่ไหมคะก็ใช้ครีมที่คลินิกนะคะ ตัวครีมที่คลินิกนะคะก็ จะมีเซรั่มนะคะเดี๋ยวหมอส่งให้ดูใน inbox นะคะตัวหนึ่งแค่500บาทคุณอัญชลีมีงบเท่าไหร่ถ้ามี500บาทแนะนำใช้ตัวมันจะเป็นตัว Aqua Gel นะคะมันจะเติมน้ำลดรอยแดงรอยดำแล้วก็ทำให้หน้าขาวใสก็ครบสูตรเลยแค่500บาท นี่นะคะแสงตัวนี้นี่จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนค่ะเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ เห็นไหมคะ เพิ่มเมตาบอลิซึมของผิวค่ะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ ลดค่ะเขาบอกว่าลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะลดแบคทีเรียนะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะ มันจะมีทั้งหมด7สีนะคะเพื่อนๆ คุณอัญชลีนะคะก็ เดี๋ยวหมอส่งข้อมูลไปให้เพิ่มเติมใน inbox นะคะ น่าจะมีแชทกันอยู่แล้วนะคะ สนใจครีมสนใจเครื่องด้วยไหมคะคุณอัญชลีบอกใน inbox ได้เลยนะคะว่ามีงบเท่าไหร่นะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้ามี500บาทก็ได้ใช้1ตัวเลยนะคะ ตัวหนึ่งมันแค่500บาทนะคะเซรั่มทาฟ้า500บาทค่ะขวดละ500บาทเท่านั้นมีหลายตัวนะคะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะคะคนไข้ใช้ดีกันทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถใช้เครื่องตัวนี้นะคะควบคู่กับการทาเซรั่มของคลินิกได้นะคะมันก็จะทำให้หน้าเนี่ยขาวใสแล้วก็ตึงขึ้นด้วย นี่นะคะ เห็นไหมคะ แสงเปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เวลาปิดเปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จแบตจากด้านข้าง เวลาเราจะปิดใช่ไหมคะ เราก็กดคาไว้มันก็ปิดเครื่อง ชาร์จแบตตรงนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ อันนี้ก็มั่นใจได้นะคะ คุณกฎชพรนะคะ เรามีครีมปรับสมดุลผิวค่ะ กระปุกหนึ่งแค่500 บาทเท่านั้นนะคะ คนไข้ใช้ได้นะคะ อุ๊ย น้องหมา <laughs> ทีมงานหมามาแล้วนะคะ ทีมงานหมามา <laughs> ทีมงานหมา น่ารักมาก แล้วก็เรามีตัวไฮยาที่เหมือนรูปแบบฉีดนะคะ แต่เป็นรูปแบบทาสั่งไปใช้ใน เขาเรียกใช้ที่บ้านนะคะ เรามีบริการส่งไปรษณีย์ให้คนไข้ฟรีค่ะ ทั่วประเทศนะคะ สำหรับคนไข้ที่สนใจนะคะ ก็ส่งไปรษณีย์ให้ฟรีนะคะ อันนี้เราเช็คกับไปรษณีย์เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไปรษณีย์เปิดทำการกันปกตินะคะ ค่าส่งไม่ต้องเพิ่มนะคะ ก็ส่งให้ฟรีนะคะ เมื่อกี้ใส่นะคะ เป็นหน้ากากเลเซอร์นะคะ คนไข้ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะใน IG เขาขายกันนะคะ ก็ 3,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ สีมันจะเปลี่ยนได้ทั้งหมด 7 สี ซึ่งมันจะต่างจากที่อื่นนะคะ บางที่จะเปลี่ยนได้แค่ 3 สีเท่านั้นนะคะ 3 สีนะคะ แต่ของเราเปลี่ยนได้ 7 สีเลยนะคะ แต่ละแสงแต่ละสีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเพิ่มการ เขาเรียกว่าเพิ่มการทำงานของผิว รักษาฝ้าได้ค่ะ คุณอนง นี่นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ทัก inbox สั่งซื้อหน้ากากตัวนี้ได้ทำให้ฝ้าจาง แล้วก็ถ้ามีงบเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เรามีตัวเซรั่มนะคะ ที่หมอแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ชื่อ Aqua Gel นะคะ ใช้ดีมากนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเปลี่ยนสีอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ดีมากนะคะ ทำให้ฝ้าจางแล้วก็หน้าตึงนะคะ หน้าก็จะใส แล้วก็เรียบเนียนแล้วก็ตึงขึ้น ใช้ง่ายแค่ทาเซรั่มเข้าไปเสร็จแล้วใส่ ตัวนี้ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ที่อื่นขายกัน 3,000 กว่าบาทนะคะ ของเราเหลือ 2,500 บาท เป็นราคาพิเศษให้กับสมาชิกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องด้านข้างค่ะ คนไข้บอกว่าหมอหน้าใสมากนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มนั่งรีวิวทุกวันนะคะ ก็เราก็รีวิวการใช้ผลิตภัณฑ์ของที่คลินิกเองนะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่หมอดูแลในเรื่องของคุณภาพนะคะ แล้วก็ตัวครีมตัวเซรั่มของเราเนี่ยสั่งผลิตนะคะ โดยที่มีอย.ค่ะ แล้วก็มาตรฐานเป็นเขาเรียกมาตรฐานการผลิตเกรดทางการแพทย์ ซึ่งมันจะแตกต่างจากครีมหรือว่าเครื่องสำอางที่คนไข้สั่งซื้อตามร้านหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้บอกก่อน แล้วมันจะมีเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเกรดทางการแพทย์เนี่ยจะเน้นเรื่องของความปลอดภัย ไม่มีสารสเตียรอยด์หรือว่าสารไฮโดรควิโนนหรือสารประหลอดที่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ เวลาที่คนไข้ใช้เนี่ยครีมที่มีสารสเตียรอยด์หรือมีสารประหลอดเนี่ย เวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆ ผิวเราจะเสียแบบถาวรเลยนะคะ ช่วงแรกฝ้าอาจจะจางเร็วนะคะ แต่ว่าพอในระยะยาวคนไข้จะเป็นด่างสีขาวๆ เขาเรียกว่าเป็นฝ้าถาวรนะคะ ซึ่งค่อนข้างเป็นอันตรายมากเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงในเรื่องของอันตรายของ ตัวครีมที่มีสารที่เป็นสารอันตรายกับผิวนะคะ อันนี้ก็บอกคนไข้ไว้ก่อนนะคะ ตัวครีมที่หมอใช้เนี่ยก็สั่งผลิตนะคะ โดยที่โรงงานที่ผลิตเนี่ยก็มีมาตรฐานการรับรองนะคะ ชัดเจนแล้วก็มีอย.ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวอาหารเสริมของเรานะคะ ก็มีอย.นะคะ มีเลขจดแจ้งชัดเจนนะคะ ก็คือเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วเราก็เน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะ แล้วก็เน้นเป็นเกรดทางการแพทย์ ซึ่งมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพสูง ซึ่งจะแตกต่างจากของที่ขายตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าร้านทั่วๆไปนะคะ อันนี้หมอก็อธิบายให้คนไข้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ มีใครอยากจะปรึกษาสอบถามด้านไหนนะคะ ก็ทักนัดคิวพบหมอได้นะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ หมออยู่ที่ปิ่นเกล้านะคะ เข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ ใครที่สะดวกก็มาได้เลยนะคะ ยาลดน้ำหนัก มีเป็นอาหารเสริมตัวนี้กับยาลดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ 15 วันนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นชุดนะคะ 1,000 บาทนะคะ กล่องหนึ่ง500 บาทนะคะ ซื้อเป็นชุดนะคะ หมอมีแถมสบู่หน้าใสให้กับคนไข้ทุกคนด้วยนะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ แล้วก็เราจะมียาลดน้ำหนักอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เป็นยาลดน้ำหนักสูตรของอทิตาคลินิกเลยนะคะ ก็ 250 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครเคยกินมาแล้ว มีปัญหาว่ามันไม่ลง แนะนำกินยาสูตรแรงนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เขาเรียกว่าดื้อยาแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะ 350 บาทกับ 450 บาทนะคะ ลดแน่นอนบอกเลยนะคะ ลดทุกคนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็อย่าเครียดนะคะ สุขภาพจิตก็สำคัญนะคะ ก็ดูแลสุขภาพพร้อมสุขภาพจิตไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็หมอเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้คนไข้ทุกคน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่หมอคัดสรรมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ 2 ราคาประหยัด 3 จัดของแถมให้กับสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ